เรื่องจดหมายมันอย่างนี้ค่ะ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย อย่างที่น้องใหม่ตอบพี่ๆไปอะนะคะ
ค่ะ
ว่าที่เวลาตอนมีมาสัมภาษณ์ว่าเรื่องการย้ายช่องอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกคือน้องยังไม่สามารถพูดได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนหมดสัญญา
ค่ะ
จริงๆน้องหมดสัญญาเนี่ย สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี้ย จริงๆแล้วเก้าได้เข้าไปคุยกับอาหน่องพลากร
ค่ะ
มาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทางเก้าเป็นคน ปกติเนี่ยเราจะแบ่งการทำงานกันชัดเจนก็คือว่าในเรื่องของการเจรจาการต่อรองอะไรต่างๆ จะเป็นเก้าเป็นคนคุยงานขายงานกับลูกค้า แล้วก็เจรจากับทางผู้ใหญ่ เป็นเก้าทำทั้งหมด แล้วก็จะมีแม่ช่วยร่วมกันตัดสิน ส่วนน้องก็มีหน้าที่ทำงานตามคิวที่เก้าบอกไว้ไป
คือถ้าใหม่คุยงานเองนี่เละแน่ๆ
ใช่ เพราะว่าเธอคุยไม่รู้เรื่อง
ใช่
<laughs> แล้วก็จะมีเรื่องในเรื่องของพอเราเข้าไปคุยกับอาหน่องล่วงหน้า ซึ่งอาหน่องเขาก็ถามปกติว่าเออเป็นยังไงบ้างสัญญาจะหมดอะไรเงี้ย จะต่อไหม เราก็บอกอาหน่องตามตรงว่าเราอยากขอเป็นนักแสดงอิสระ ย้ำนะคะว่าเป็นนักแสดงอิสระ ขอย้ำตรงนี้ด้วยเพราะว่าน้องใหม่ ยังอย่ายังไม่อยากให้ใช้คำว่าย้ายช่องหรืออะไร ถ้าคำว่าย้ายมันคือ มันมันแปลว่ามันต้องมีที่ไปแล้วหรือว่าอะไรยังไง แต่อันเนี้ยเราขอใช้คำว่าเป็นนักแสดงอิสระ เพราะฉะนั้นแปลว่า น้องสามารถร่วมงานได้กับทุกที่แม้กระทั่งกับช่องเจ็ดเองอาหน่องก็เป็นคนพูดเองกับเก้าเลยว่า วันหนึ่งถ้ามีโปรเจกต์ที่น่าสนใจหรือเหมาะกับน้องใหม่อาหน่องก็จะเรียกกลับเข้ามาแล้วก็เจรจากันคุยกันปกติ เพราะตัวอาหน่องเองก็ไม่ได้ติดอะไรตามจดหมายที่ออกไป และจดหมายนั้น ก็อาหน่องเองก็เป็นคนส่งให้เก้าได้ดูก่อน
อืม
แล้วเราทางเราก็ไปบอกว่าแล้วแต่อาหน่องกรุณาเลยค่ะ คือยังไงก็ตามกับกับเรากับช่องเจ็ดเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกันเพราะว่าปกติเนี่ยเก้าก็จะเป็นคน เข้าพบอาหน่องอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว เวลาอามีเรื่องอะไรหรือน้องมีปัญหาอะไรเรา
ค่ะ
เรามีอะไรเราจะโทรหาช่องก่อนเลย แล้วก็เราคุยกับช่องอยู่เป็นประจำมาฮะนะ ถ้าเกิดว่าคนที่ช่องเนี่ยเก้าก็จะคือไปหาอาหน่องอาหน่องบ่อย
อืมเพราะอะไรถึงอยากเป็นอิสระคะ
อ่า คือต้อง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 เรียนตรงๆว่าเหมือนเราก็คือเก้าอะทำงานมานานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยากเห็นน้อง อยู่ตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งในระยะเวลาสัญญาเนี่ยก็คือเจ็ดปีแล้วเราก็อยากให้น้องได้ลองเขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศทำงานไปไปดูบ้างอะ ลองลองให้น้องลองทำหลายๆแบบถ้าสังเกตคือ ก็จะให้น้องใหม่ลองทำหลายๆอย่างมีทั้งเต้น มีขึ้นคอนเสิร์ตมีร้องเพลงมีคือทำทุกอย่างเล่นหนังเล่นละครคือเราทำหลายอย่างอยู่แล้วแม้กระทั่งในตอนที่อยู่สัญญาช่องเจ็ด เราก็เลยอยากให้น้องได้ทำหลายๆอย่างลองดูค่ะ
คือตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีทางได้เซ็นสัญญากับทางทางไหนเลย
ยังไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือจริงๆตามระยะเวลาสัญญาเนี่ยหมดสามสิบเอ็ดธันวาแต่ว่าตัวอาหน่องเองเนี่ยแกบอกว่าถ้างั้นก็เนี่ยก็ไม่เป็นการปิดกั้นโอกาสละกันถ้าเกิดว่าแบบเหมือนถ้าเรา เอ่ออยากจะเป็นอิสระแกก็บอกว่างั้นเก้าก็สามารถคุยงานอะไรได้เลยนะอาไม่ติดอะไร
มี
อ่ะ
ทางช่องมีแบบ
มีติดต่อมา
หลัง
ลังหรืออะไรไว้ไหมครับ
อย่างหนึ่ง ก่อน
ก่อนก่อนที่จะ
ก้าวว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องรั้งอะไรกันมากกว่า เพราะว่าจริงๆมันมันมีตัวสัญญาเป็นเรื่องเป็นเรื่องข้อกำหนดอะนะคะ แล้วก็ พอเหมือนกับเราเราได้ตัดสินใจไปแล้วอาหน่องเองก็เคารพการตัดสินใจของทั้งทางก้าวแล้วก็ทางคุณแม่น้องค่ะ
วันนั้นพี่ก้าวเข้าไปคนเดียวเหรอ
ใหม่ล่ะคะความรู้สึกของตัวใหม่เองล่ะเป็นยังไงบ้างพอผู้ใหญ่ได้มาคุยแล้วเราตัดสินใจเราได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่
ก็เรา เราเชื่อทางการตัดสินใจของทางเราอะนะคะ ทางทางผู้จัดการแล้วก็ทางคุณแม่ของเราว่าเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกับอนาคตของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการทำงาน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะใหม่รู้ว่าบ้านหลังแรกที่ใหม่ไป และเป็นบ้านหลังแรกที่ให้โอกาส ให้เอ่อละคร ให้ใหม่ได้มีตรงนี้ให้ได้มีหน้าที่การงานตรงนี้อะค่ะ ดังนั้นใหม่ไม่ลืมอยู่แล้วพระคุณครั้งนี้มันเป็นมันเป็นพระคุณที่ที่ยิ่งใหญ่แล้ว มันไม่มีทางลืมแน่นอน
ตัวใหม่เองได้เข้าไปพบคุณหน่องแล้วหรือเปล่าคะวันนั้นพี่ก้าว
คือการเจรจาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือก้าวเนี่ยเข้าไปจริงๆก้าวไปเจออาหน่องตั้งแต่หลายครั้งมากปีเนี้ยไปเจอตั้งแต่ตอนกลางปีรอบนึงด้วย แล้วก็พอตอน <coughs> วันสุดท้ายที่จะ final กันเนี่ยก็มีพาน้องเข้าไปด้วย แล้วก็มีคุณแม่ไปด้วย
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก้าวก็ได้เป็นคนกำชับกับน้องเองว่ายังไงก็ตามเรายังพูดไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเรื่องว่าจะหมดสัญญาช่องอะไรยังไง เพราะว่ามันควรจะต้องให้เกียรติช่อง เพราะว่าอาหน่องเป็นคนตัดสินใจที่จะเอ่อเขาเรียกว่ายกเลิกสัญญาให้ก่อนด้วย ไม่ปิดกั้นโอกาสก้าวก็เลยบอกว่าถ้างั้นมันมันเป็นพระคุณมากๆแล้วก็คือขอให้ทางทางอาหน่องเป็นคนออกหนังสือมาก่อนดีกว่าค่ะ แต่ว่าแล้วก็อาหน่องก็ส่งสัญส่งไอตัวหนังสือนั้นนะมาให้เราเห็นก่อนด้วยค่ะ
ใหม่คะเอ่อการที่ว่าเราอะตัดสินใจที่จะเป็นนักแสดงอิสระในเวลาเนี้ยถือว่าเร็วเกินไปสำหรับการที่เราจะก้าวเดินออกไปข้างนอกเนี่ย
อืมสำหรับใหม่ใหม่ว่าหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเร็วไป เพราะว่าเราเพิ่งทำงานเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่สำหรับใหม่ใหม่คิดว่าโอ้ใหม่ก็อยู่มาตัวใหม่เองใหม่อยู่มาเจ็ดปีอะไรเงี้ยค่ะมันก็ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเราเราคิดว่าเราพร้อม
อืม
เราก็เราก็ถึงถึงเลือกทางนี้อะไรเงี้ย
คือคือจริงๆเรื่อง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 งานเนี่ยในเรื่องของอนาคตเนี่ยส่วนมากคนที่จะมองเนี่ยมันคือก้าวกับแม่มากกว่า เพราะว่าบอกตรงว่าคือแม่ก็จ้างก้าวมาให้ทำตรงนี้ให้อะเนาะแล้วเราก็แม่ก็แม่ก็ค่อนข้างไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวก้าวเหมือนกันก้าวก็คิดว่าตัดสินใจได้ไม่ผิดเหมือนกัน แล้วก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเหมือนกัน
กระแส
พอข่าวที่ออกไปก็จะมีกระแส
คือ
แต่ดราม่านะ
ใช่กระแสดราม่าอันนั้น แต่ว่าจริงๆวันนี้ที่มาเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากจะแบบโอ้โหทำให้มันดูเป็นแบบทางการเพื่อมาแถลงข่าวเรื่องแบบเรื่องเรื่องหมดสัญญาหรือเรื่องอะไรไม่ได้อยากจะทำอย่างนั้นเลย แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกคือเรามีในเรื่องของร้านที่เราอยากแอบโปรโมทด้วยแบบว่าฝากพี่ๆกระจายด้วย แล้วก็มีเรื่องของ อ่าที่แบบอยากให้เข้าใจกันมากกว่าว่าแบบอย่าเพิ่งไปพูดกันด่วนสรุปกันก่อนเลยดีกว่าว่าย้ายช่องอะไรมันไม่ยังไม่มียังไม่มีค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเรายังยังไม่ได้หมดสัญญานะคะแต่ว่าในเมื่ออาหน่องแกเปิดโอกาสให้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็ค่อยว่ากันทีหลัง
มันมีคำพูดรุนแรงถึงคำว่าแบบเนรคุณเลยอย่างเงี้ยค่ะ
กับน้องใหม่เองนะฮะ เออกับพูดที่ว่าน้องใหม่เออ
ก็
ใช่อัน
คือก้าวว่าคำพูดคำพูดคำพูดเนรคุณอะไรเงี้ยก้าวว่ามันเป็นเรื่องเรื่องปกติอยู่แล้วที่ที่ต้องโดนเพราะว่าก้าวเชื่อว่ามันมันต้องมีคนที่รับไม่ได้และคนที่ผิดหวังกับคำตอบของของของเราอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
ที่แรง
อืม
ก็พยายามบอกน้องว่าอย่าอย่าไปใส่ใจมากแรกๆเราก็เข้าไปอ่านอะนะแต่แบบเฮ้ยพอมันเยอะมากเราก็สงสารเขาเพราะว่าน้องก็ยังทำงานมาแบบไม่เยอะไงเราก็สงสารน้องเพราะน้องก็เครียดอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เก็บมันมันมาเป็นแบบเรื่องใส่ใจเพราะคนเหล่านั้นเขาไม่ได้รู้จักเราไม่ได้มาทำงานอยู่กับเราไม่ได้มาเหนื่อยไม่ได้มาลำบากเหมือนเราไม่ได้มาแบบรู้จักว่านิสัยใจคอเราเป็นยังไงก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจค่ะเพราะว่าคิดซะว่ามันเป็นเสียงรอบข้างที่เรานะ
ใหม่ใหม่รู้สึกยังไงครับ
ไม่อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมคะที่ใช้คำพูดแรงๆกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีเรื่องเรื่องคำพูดคำหนึ่งค่ะที่ที่เป็นรู้สึกเป็นกระแสดราม่ามากเรื่องของคำว่าไม่รู้
ๆอืม
ที่ที่ออกไปอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะแจ้งว่าวันนั้นนะคะวันนั้นในเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นอะนะคะคือใหม่มีอะไรที่ต้องทำเยอะมากเลยค่ะตอนแรกคือตอนเช้าเลยเริ่มตื่นเช้ามาเนี่ยใหม่ก็เซตงานจัดเซอร์ไพรส์คุณแม่แล้วก็เซอร์ไพรส์เป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะแล้วก็เสร็จปุ๊บใหม่ก็ไปอีเวนต์พอไปอีเวนต์เสร็จแล้วต่อจากอีเวนต์เนี่ยก็จะต้องไปงานแต่งต่อซึ่งมันก็คือวันนั้นน่ะแน่นมากเลยค่ะแล้วก็อีเวนต์ก็แบบเสร็จไม่ตรงเวลามันก็เลยต้องเร่งรีบกันไปหมดเพื่อที่จะไปงานแต่งให้ทันใช่ไหมคะมันก็เลยแบบคำพูดตอนนั้นที่ออกไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดจากความที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นมันเร่งรีบไปหมดอะค่ะเราก็คิดไม่ได้ถี่ถ้วนสติเราอาจจะไม่อยู่ครบแล้วเราพูดออกไปเราพูดว่าเออเราไม่รู้ที่เราพูดว่าเราไม่รู้ว่ามีงานอะไรเงี้ยค่ะ
งานงานช่องตอนเช้า
งานช่อง
ใช่งานช่องตอนเช้า
จริง จริงๆแล้วคือจำได้หรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วคือจำได้ไหมเอาจริงๆคือ
เอาจริงๆคือมันเราก็จำไม่ได้อะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นงานอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าช่องเชิญเนี่ยช่องก็จะเป็นมีฝ่ายดูแลนักแสดงโทรมาแล้วก็เรียนเชิญไปแต่ว่าเราก็ไม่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 ได้มีใครติดต่อมาด้วย
อืม อืม
ค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วก็เลยแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดแบบให้ในแง่นั้นเลยค่ะถ้า
แต่การ อย่างนั้นอืมอืม
ถ้าใครที่ผิดหวังกับคำตอบนั้นต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าคือมันไม่ได้รอบคอบอะค่ะไม่ได้คิดถี่ถ้วนตอนที่พูดออกไปมันคือการเกิดจากช่วงเวลาสั้นๆที่เร่งรีบมากๆแล้วจะต้องไป งานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องพูดออกไป
แล้วมันก็คือความจริงอะเนาะ เราไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งแบบบีบสคริปต์เป๊ะๆกันถึงขั้นว่าแบบหนูต้องตอบอย่างนี้นะลูก นักข่าวถามว่าเนี่ยวันเกิดช่อง อ๋อทราบค่ะ แต่พอดีติดวันเกิดแม่ เราไม่จำเป็นค่ะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจโกหก เราไม่ได้แบบ เพราะอย่างที่บอกคือ ก้าวจะสอนน้องว่าเวลาจะพูดอะไรก็ตามพูดความจริง พูดไปกี่ครั้งมันก็จะพูดเหมือนเดิม มันก็พูดความจริง
หรือหรืออีกเป็นกระแสหนึ่งที่เหมือนว่าทางช่องไม่ได้เชิญเราเราเลยไม่ได้ไปร่วมหรือเปล่า
เอาจริงๆวันนั้นไม่ใช่แค่ใหม่คนเดียวที่ไม่ได้ไป อยากให้ลองดูกันจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ลงรูปใน ไอ จี จริงๆเยอะมาก เพราะว่าจริงๆเหมือนกับว่าก้าวก็ไม่แน่ใจว่าเขาเชิญอะไรยังไง หรือว่าจะเชิญมันจะมีกลุ่มกลุ่มไลน์ของของที่ของของช่องที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกับกับนักแสดงใหม่อะนะที่เขาจะเอานักแสดงใหม่ๆเพิ่งแบบ add เข้าไปอะไรเงี้ยแต่แบบของเราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้วก็มีดาราอีกหลายท่านมากๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เผอิญว่าวันนั้นน้องใหม่มีงานพอดี ก้าวว่ามันก็เลยแจ็คพอตพอดี
พอถูกโจมตี
แจ็คพอตแตก
ใช่
ตรงที่หนูพอดี
พอถูกโจมตีหนักขนาดนี้ในความรู้สึกของใหม่รู้สึกยังไง
ใหม่อะคะ
ไม่ได้แบบยูรู้สึก
อุ้ยใหม่ว่าใหม่เข้มแข็งขึ้นมากเลยนะ จากที่ใหม่เคยโดนมาต่างๆนานาอะไรเงี้ย คือ คือใหม่โดนโดนอะไรแบบนี้มาเยอะมากแล้วค่ะ แล้วก็ผ่านมันไป เพราะว่ากำลังใจดี แล้วก็อย่างที่บอกว่าคำสอนที่ว่าเราต้องพูดความจริงตลอด
อืม
แล้วก็ตั้งใจทำงานของเรา
ใช่
แล้วมันก็จะผ่านไปได้
อืม
ครั้งนี้ก็กำลังใจดีค่ะ ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
มัน มีแอบร้องไห้กับคอมเมนต์ต่างๆที่เขาพูดถึงเราบ้างไหม
ไม่แอบร้องไห้เลยอะ
เนาะ
ดูดูแล้วก็ดูแล้วก็หูยรู้เยอะกว่าเราอีกอะ
บางคนแบบรู้ลึกรู้จริงรู้ยิ่งกว่าเจ้าตัวนะ <laughs> แบบว่าอุ้ยเนี่ยใหม่เคยไปที่ช่องนี้ไปช่องนั้นมันมาก่อนอีกแล้วเขาไม่เอาแล้วมาช่องเสร็จแล้ว โอ้ยรู้ลึกรู้จริงมากเลยอ่ะแบบ เป็นคนมาแบบ เนี่ยมีคนเนี้ยเป็นคนปั้นใหม่มาก่อนไม่ก็ว่าคือมันความจริงมันรู้กันเรารู้กันอยู่แค่นี้แหละค่ะว่า
อืม
วันแรกที่น้องมาใครดูแลน้อง เราเป็นคนพาน้องเดินไปซื้อรองเท้าส้นสูงคู่แรกไปทำงานอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้หรอก
อืม
อ่ะพี่ก้าวคะแผนในอนาคตของน้องบ้างหลายคนกำลังรอติดตามเลยว่าเอาใหม่จะรับงานอะไรบ้างละครช่องไหนอะไรยังไงอะคะ
อืม
ก็เป็นอิสระก็คือถ้ามีงานอะไรดีๆ แล้วก็โปรเจกต์ที่น่าสนใจติดต่อเข้ามาทั้งหมดเราก็อยากจะร่วมงานทั้งหมดเพราะว่าอยากให้เป็นประสบการณ์กับชีวิตของน้องค่ะแล้วก็
โปรเจกต์
โปรโปร
อืม
ตอนนี้มี
เจกต์แรกมีกับอ้ำไหมคะ
แต่ว่ามีมีติดต่อมา
โปรเจกต์เนี่ยมีมีคุยไว้เอาจริงๆมีคุยไว้ค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเนื่องด้วยยังมีปัญหาอะไรต่างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอแบบค่อยๆทีละอย่างก่อนตอนนี้ค่ะพี่ก็คือเหมือนพอให้ให้เสร็จเรื่องนี้ไปแล้วก็ต้องดูเรื่อง timing เรื่องอะไรดีๆด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว คือมันมีอย่างเรื่องหนังก็มีมีมีคุยไว้อยู่อะไรเงี้ย เราขอแบบ จัดแจงดีๆมากๆเพราะตอนนี้แบบต้องตั้งสติดีๆมากๆเพราะมันเยอะมากแล้วเราขอขอ manage ดีๆนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชัดเจนหรือสรุปอะไรปุ๊บรับรองรีบบอกแน่นอนเลยค่ะพี่
รวมถึงการไปเซ็นสัญญากับอีกช่องหนึ่งที่จีมาด้วยหรือเปล่า
เออ
ยังไม่มีเอาจริงๆนะพี่ยังไม่มีผู้ใหญ่ ท่านไหนมาพูดถึงเรื่องการเซ็นช่องกับเก้าเลยอันนี้ด้วยด้วยด้วยความสัตย์จริง ว่ายังไม่มีการติดต่อมา
แต่มีผู้จัด
ว่าพี่พี่ออฟทาบเล่นละคร
ถ้าไปเล่นละคร
ทาบเล่นละครก็คือทาบเล่นละครแต่ไม่ได้มีผู้ใหญ่ จากทางช่อง
อืม
ใดๆก็ตามมาติดต่อว่าเออให้ไปเซ็นอะไรเงี้ยยังไม่มีเลยค่ะมีมีก็มีในส่วนของว่าเออละครติดต่อเข้ามาซึ่งถ้าตามปกติเก้าก็ขอให้เขาให้พี่เขาส่งบทมาเพราะว่ามันก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเป็นคนอ่านบททั้งหมดให้จบแล้วก็สกรีนบทถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเรารับทุกงานเลยมันก็ไม่รู้ว่าจะดีกับน้องหรือเปล่าถูกไหมเราก็ต้อง
เซ็น เซ็นเป็นนักแสดงในสังกัด
เดี๋ยวก่อนหนูถ่ายไม่ไหว
ใช่เพราะว่า
<laughs> ลงเพื่อน
นางก็จะไม่ไหวอาจจะล้มตึงกลางกองเพราะว่าเราเราก็มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของเก้าที่ต้องอ่านให้หมดแล้วก็เอาไปสรุปแล้วคุยกับน้องกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่ที่จะร่วมงานกับพี่ออฟพี่แดนใช่ไหมคะ
แปลว่ามีการติดต่อ
จริงๆใครติดต่อมาก็ต้องบอกเลยว่ากราบขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเกียรติมากที่ที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆซึ่งเก้าก็อยากให้น้องได้ได้ร่วมงานกับหลายๆท่านอีกมากมายเลย ก็ก็ก็ happy ค่ะถ้าเกิดว่าติดต่อมาแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะต้องรอดูเรื่องของเวลา
พี่เก้าใจเราอยากเป็นอิสระไปเรื่อยๆหรือว่าอยากจะเซ็นกับช่องใดช่องหนึ่งคะพี่
จริงๆตอนนี้อยากอิสระก่อนแต่ว่า ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะนะซึ่งมันเป็นคำพูดดูสวยมากในอนาคตมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าว่าขอดูในอนาคตก่อนได้ไหมว่าต่อว่าว่า แนวทางจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ที่คิดไว้อยากให้ลองเป็นอิสระดูก่อน
มีระยะเวลาไหมครับว่าเราจะเป็นอิสอิสระกี่ปีหรือ
ไม่ไม่ได้มีกำหนดไว้ขนาดนั้นเลยอะค่ะ
เท่าไหร่
เหมือนพอเป็นอิสระคนก็จะมองว่าเรื่องค่าตัวก็ต้องสูงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออต้องอัพ
เหมือนเราทำงานอะนะสมมติทำงานไปแล้วสิบปี พอพออีกปีหนึ่งเราออกไปเป็นฟรีแลนซ์
อืม
เราก็ต้องมี rate ถูก rate ของเราถูกป่ะฮะ
ค่ะ
เหมือนสมมติเราเป็นช่างแต่งหน้าอยู่กองละครสมมติอ่ะคิวหนึ่งเรา สองพัน บาทแล้วถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งเราออกไปมีงานแบบแต่งเจ้าสาวมันก็ต้องเป็น rate ที่มัน
มากขึ้น
ใช่มันคือต้องพิเศษขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็คือราคาก็จะเริ่มปรับขึ้นหลังจาก
แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหฉวยโอกาสฉวยโอกาสอะไรขนาดนั้นเราว่ามันก็อยู่ในใน rate ก้าวว่ามาตรฐานเท่ากันทุกคนแหละค่ะไม่ได้แบบเยอะไปกว่าใครพิเศษไปกว่าใครแพงไปกว่าใครก้าวว่ามันเป็น rate ที่ทุกคนรู้กันดีค่ะ
ก็คือหลังจากหมดสัญญาก็ราคาอาจจะอัพขึ้นนิดนึง
อัพขึ้นนิดหน่อย
ขึ้นไม่หรอกก้าวว่ามันเป็น rate มาตรฐาน
ดูตามงานใช่ไหมครับ
อย่างนี้ดีกว่าใช่ค่ะดูตามดูเป็นไปตามงาน
พี่เก้าคะมีข่าวว่าหม่อมน้อยเป็นคนพาน้องใหม่ไปฝากกับพี่ออฟ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหม่อมเป็นคนน่ารักมาก เวลาเราทำงานกับแกเนี่ย แกก็เอ็นดูเรา เก้าก็ดูแลหม่อม ตอนอยู่ที่กองถ่าย เก้าก็ดูแลหม่อม นั่งนั่งอยู่กับหม่อมตลอดเลย
ใช่
แล้วก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะ น้องใหม่ ใน part ของน้องใหม่ก็จะมีนักแสดงมากมายที่เป็นนักแสดงรุ่นพี่ทั้งพี่ออฟ พี่นกอะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็เป็นศิษย์
อืมเป็นศิษย์หม่อมเหมือนกัน
ศิษย์ครูเดียวกัน
เขาก็เขาเรียกว่าอะไร ให้ความเอ็นดูกัน จะว่าฝากก็ ก็ ก็หม่อมก็แนะนำให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่ ไม่ได้ถึงขั้นว่า โอ้โห แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ หม่อมแบบจะยัดเยียดให้อะไร ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ
แล้วส่วนตัวใหม่เองล่ะคะในอนาคตเราสนใจบทไหนที่ผู้ใหญ่ยื่นให้ไหมหรือว่าอยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืมบทไหนเป็นพิเศษไหมอะคะสำสำหรับใหม่ใหม่ คือใหม่จะบอกเสมอว่าใหม่แบบ ใหม่ จะไม่ request ไปอะค่ะจะไม่บอกว่าใหม่อยากทำอันนี้นะคะให้แบบเขียนบทให้ใหม่หน่อยคือ ผู้ใหญ่จะเป็นคนที่หยิบยื่นให้ใหม่มาค่ะแล้วก็ถ้าอันไหนมันประจวบเหมาะ เรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เราสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรับ
แล้วตอนนี้ที่เข้ามามีที่เราเล็งๆไว้เป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ เอาจริงๆยังยังยังไม่มีเลยค่ะถ้ามีแล้วหนูต้องได้ต้องได้อ่านอ่านสักบทอะไรเงี้ยแต่
คือตัวนางอ่ะ
เรายังไม่ไม่มี
จะทราบ
เนาะ
จะได้อ่านบทก็ต่อเมื่อคืนวันนัดเซ็นสัญญาที่ก้าวแบบจบแล้ว แล้วอ่ะส่งต่อเธอแล้ว เธอต้องรับทราบแล้วนะ เธออ่านบทอะไรเงี้ย อาจจะเป็นขั้นตอนนี้แต่ว่าขั้นตอนที่ติดต่อมาทั้งหมดน้องจะยังไม่ทราบอะไรเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันจะทิ้งช่วงระยะเวลานานไปไหมเก้ากับการที่
คิดถึงใช่ไหม
เออที่จะออก
มันอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันน่าน่ากลัวเหมือนกันที่น่ากลัวเหมือนกันที่ว่าที่ว่ามันที่มันที่ว่ามันจะหายไปแต่ว่าด้วย
จอ นั่นน่ะเพราะว่ามันนานเหมือนกันนะกว่าจะ
process ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเรามีอะไรก็ตามที่มันเป็นปัจจุบันที่ไม่ต้องใช้เวลานานมากอย่างเช่นหนัง หรือเราก็จะมีคอนเสิร์ต จี ที เอส คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดให้แบบพอหายคิดถึงน้องไปก่อน แล้วก็จะมีงานอย่างอย่างงานหนังอะไรก็จะพอมาขั้นขั้นให้เราแบบเออได้เจอกันบ่อยๆค่ะ
อืม
ถ้าในความรู้สึกของใหม่ใหม่
ใหม่คะแล้วอย่าง
ใหม่
อยากที่จะเล่นกับพี่ออฟไหมอยากได้ร่วมงานกับพี่ออฟพี่แดงไหม
โห หลังจากที่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟ ในหนังแผลเก่าที่แอบมองอยู่ห่างๆเป็นพ่อพระเอกใช่ไหมคะ คือเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากคือรุ่นใหญ่ทุกท่านเลยค่ะไม่ว่าจะรุ่นใหญ่รุ่น คนที่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนใหม่อยากร่วมงานด้วยอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านไหนเพราะว่า
อืม
มันมันไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียนค่ะมันเป็นประสบการณ์จริงดังนั้นมันก็ต้องได้รับคือใหม่ไม่ได้เก่งอะไรเลยค่ะใหม่ยังคิดว่าใหม่แบบ เป็นนักแสดงที่เพิ่งเริ่ม
อืม
ดังนั้นใหม่ต้องหาประสบการณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองอีกเยอะมากค่ะ
แต่ถ้าการไปเล่นละครของพี่ออฟมันก็จะบ่งบอกว่าเราคือนางเอกช่องสาม
อืม
ในความในส่วนตัวใหม่ยึดติดกับตรงนี้ไหมอะ
ยึดติดไหมอะคะ คือก็แต่หมายว่าทุกคนก็รู้แหละ เพราะเราก็บอกว่าเราเป็นนักแสดงอิสระอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันก็ต้องไปได้ในหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยค่ะ
ของนุ่นก็ร่วมงานกับพี่ออฟเนาะ
อืม
ค่ะพี่ก้าวค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องที่พี่เฮเลนโพสต์ข้อความ ได้เห็นหรือยังคะ
เออไม่เห็นแล้วก็ไม่อยากเห็น แล้วก็ไม่ขอรับรู้ดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ขอสนใจดีกว่า แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้อยากจะสนิทด้วยหรือจะอะไรด้วยก็ไม่ไม่ไม่รับฟังไม่สนใจดีกว่า ปล่อยให้มันเป็นแบบผ่านๆไป เราไม่ได้อยากทำให้เขามามีตัวตนในชีวิตของเราอะไรเงี้ยเนาะ
รู้สึกยังไงที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบเหมือนเราก้าวออกจากช่องเจ็ดอะเหมือนเราพลาดตัดสินใจ
เขาบอกว่าเป็นชื่อน้องใหม่ดาวิกาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมก็ไม่ทราบเหมือนกันเรา เราว่าเราไม่ไม่ขอดีกว่าเนาะเรื่องพวกเรื่องเรื่องพวกนี้ให้มันผ่านๆไปอะค่ะ ค่ะ
แล้วกับข่าวที่ว่าช่องสามให้ค่าขนมน้องใหม่สามสิบล้าน
อุ้ยตาย ไม่มี ไม่มีหรอกค่ะก้าวว่ายุคด้วยยุคนี้ไม่น่าจะมีใครที่แบบใช้เงินขนาดนั้นนะ เราว่ามันอันอย่างเงี้ยก้าวว่ามันก็มันไม่เกินไปอ่ะไม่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 มีค่ะ
เคยมีติดต่อไหมคะ
ไม่มีอย่างที่บอกไปว่ายังไม่มีผู้ใหญ่จากทางช่องสามติดต่อมายังไม่มีเลยค่ะ
เรื่องเงินคือพูดง่ายยังไม่ใช่ประเด็นที่จะมานั่ง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เลยค่ะ
ไม่คะแล้วอย่างกับแพนเค้กเองเหมือนได้ข่าวว่าเราแบบจูงมือกันอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
จูงมือกันไปซื้อเบบี้โรส
จูงจูงมือกันไปเล่นละครของช่องทรูอะ
อ่า มีการปรึกษากันไหมคะเรื่องนี้
ตอนแรกตกใจเลยค่ะ ใบที่ออกมาตอนแรกคิดว่าใบนั้นจะมีแต่ชื่อเราคนเดียว แล้วพอเห็นว่ามีพี่แพนด้วย อุ้ยมีเพื่อน อ้าวมีพี่แพนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่ได้รู้มาก่อน
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบมา
ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้เจอกับแพนบ่อยขนาดขนาดนั้นเนาะ
ก่อน อืมใช่แล้วก็ไม่ได้คุยกันนอกรอบด้วยค่ะ
ใช่
อืม
เจอกันแต่งานออกบูธร้าน
ตั้งแต่มีข่าวออกมาได้คุยกับแพนไหมคะ
อืมไม่ได้ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ อยากคุยเหมือนกันค่ะ
ไม่คะสุดท้ายอยากบอกแฟนๆที่แบบเหมือนอาจจะผิดหวังในตัวเราเหมือนคาดหวังกับเราอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เอ่อในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ก็เข้าใจค่ะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันก็มีทั้งคนที่รู้สึกรับได้หรือไม่ก็ผิดหวังในการตัดสินใจของเราค่ะ แต่ว่าทั้งหมดที่เราทำแล้วค่ะ ถ้าเป็นแฟนคลับเราก็จะได้เห็นผลงานเราต่อไป แล้วก็จะเป็นผลงานที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ยังไงอะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ส่งผลกระทบทางจิตใจของใหม่เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนใหม่คงก้าวผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ